จะดังอีกแล้วเนี่ย
คราวที่แล้วแสบมากเลยนะครับ คนนี้เอาสมเด็จฮุนเซนมาปล่อยผมโอ้โหแสบจริงๆ
วันนี้มีมาอีกเอานี่เอารูปหล่อนี่ไหมหลวงพ่อพรหมเนอะ
เราบอกว่าพระพรหม
เอา200พอ
200นะ
เอาอ่ะ
โอ้แต่แท้ดูง่ายนะ โอเค200นะ
200 200 200ได้
ผมจบให้ครับผมจบให้นะ200 นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อพรหมนะ200นะ
200 200
200ละ โอเค
มีนางกวักมีนางกวักเสนออีก2
เอาอันนี้ผมเอา
องค์ครับ
ไม่น้อยกว่า2องค์
ในองค์ละ1,200
องค์ละ1,200อันนี้หลวงพ่อกวยเนี่ย
พ่อกวยพ่อกวย
โอ้อันนี้แท้ดูง่ายเลย
ดูง่ายนะครับดูง่าย
แท้ดูง่ายนะ
มี2 องค์เอาองค์ละ
ขอดู อีกองค์นะ
ดูได้องค์ดูองค์ ซื้อคู่ไปเลยครับเดี๋ยวลดให้พิเศษ
พิเศษนี่ถูกลงหรือแพงขึ้น
แพงขึ้นดีกว่ามั้ง
โอ้โห โอ้แท้ดูง่ายเท่าไหร่นะองค์เท่าไหร่นะ
เอาองค์ละ1,200
1,200เหรอ มัน1,200มันตันเกินอ่ะขายผมขายได้องค์ละประมาณ1,000อ่ะเอางี้ผมซื้อหลับซื้อดีเลยนะเอาองค์ละ800
ได้
800นะเท่ากับว่า1,600 บวก
คู่หนึ่ง 1,600 200 เป็น1,800
อันนี้ 1,800นะโอเคครับผมขอบคุณครับนี่ครับนี่ครับเป็น
ครับผม โอเค หลวงพ่อกวยนางกวัก
นางกวักหลวงพ่อกวยนะแพ้ดูง่ายนะพระเนี่ยผงน้ำมันนะครับ นี่ครับได้มา2องค์นะ นี่ครับองค์ละ800 นะเขากอดแสบมากเลยนะเอาสมเด็จฮุนเซนมาปล่อยผมโอ้โหแสบจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นหลวงพ่อพรหมนะครับอันนี้เป็นพระนอกพื้นที่นะ200ครับผมขอบคุณครับ
นางกวัก แหมเผื่อจะไปได้ช่วงนี้ยิ่งดังกว่าเก่านะ โอเคครับ